เจ็ดหมื่นสองแล้ว โอ้โห มันจะไปสุดที่เท่าไหร่เนี่ยไอ้หนุ่ม มันก็เยอะเกิน ไปริ้ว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  เจ็ดสองห้าร้อย ไลฟ์สดขนาดนั้นเลยหรือครับเจ็ดหมื่นห้าร้อย มา มันต้องจบสักทางแล้วว่าอีตัวอีร้อยเนี่ยมันต้องจบคืนนี้ละ มันคงไม่ประมูลข้ามคืนหรอกมั้ง ใช่ปะ เดี๋ยวผมแชร์แป๊บนึงนะ มันจะมันจะข้ามคืนจริงเหรอ อีร้อยเนี่ย ผมว่ามันก็จบสี่ทุ่มอ่ะมันไม่เกินนั้นหรอกครับ ไม่งั้นคนที่มันนอนอยู่มันก็โวยวายทีว่าแบบ ทำไมมันไม่เลิกประมูลสักทีอ่ะ มันก็เบ็ดกันอยู่อย่างนั้นอ่ะ ถ้ามันไม่จบแสดงว่ามันก็ไม่ใช่เบ็ดกันแข่งราคาครับมันเบ็ดกันใครไม่นอนอ่ะ โหแพงจัดสวัสดีครับ เสียวลุ้นเสียวหลุดชิบหายเลยมันจะจบตอนไหนนั่นแหละคำถามเนี่ยมันจะจบตอนไหนเนี่ยผมนั่งรอตั้งแต่ตอนบ่ายอะ ผมมา stream ตั้งแต่สิบโมงผมคิดว่าตอนบ่ายมันจะจบอ้าวผมลืมไปมันมีนับถอยหลังสิบนาทีผมรอตั้งแต่ตอนบ่ายผมนั่งเล่นเกมทั้งวันน่ะณตอนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่จบ คือผมนั่งจนผมปวดหลังเอางี้ดีกว่า เออผมจะนอนก็นอนไม่ได้กลัวมันหลุด เนี่ยกลัวมันหลุดมากเลยเนี่ย เซิร์ฟง่อยคนดูเซิร์ฟ <laughs> ไปไหนไหนก็มีคนไลฟ์หมุนเนาะ มาแล้วยัง เฮ้ย จะหลุดหรือเปล่าเนี่ย กลัวหลุดเลทมากเลยอะ อย่างน้อยพี่ก็หมื่นแปดแล้ววะห้าร้อยด้วย ไม่น่าจะหลุดหรอก มั้ง มั้งนะ แล้วอีรถ tier สามเนี่ย มันยี่สิบล้านแล้วเนี่ย เมื่อกี้จะเอาอะไรกันเยอะแยะครับ รถทงรถถังเนี่ยเฮ้ย ปล่อยให้น้องบ้างเนี่ย น้องเหลือสามสิบห้าล้านแล้วเนี่ย เป็นไงบ้างทัวร์นาเมนต์เมื่อกี้ เพลินดีวะ ไปลงทัวร์มาโคตรมันอะ เดี๋ยวเช็คดิ ก่อนหน้านี้ นี่ ดูประวัติไม่ได้เหรอ พี แซด ที เอส ส่งเข้าประกวดเก้านายนี่ โอ้แพ้ ชุดแรกแพ้สองเซตติดเลย ชุดสองชนะสี่ แพ้ต่อแพ้หนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะ ตอนแรกก็ไม่ได้ลงทัวร์มานานก็ปรับตัวกันนะครับ เซตแรกอาจจะงงๆกันอยู่ ไม่รู้ว่าต้องใช้รถอะไรอะไรยังไง พอปรับตัวกันได้ปุ๊บมันก็เป็นทีม แล้วก็เล่นได้ดีขึ้นอ่ะ ถ้าอยากจะเก่งก็ต้องฝึกเล่นด้วยกันบ่อยๆครับ ฝึกเล่นด้วยกันบ่อยๆ มันจะเริ่มจับจุดได้ โอ้ยสยองไรอีร้อยแม่งหลุดเลทจัดเลยอะ น่าจะสี่ทุ่มไป อีกอีกสี่สิบนาทีอะ ผมให้น่าน่าจะปิดสี่ทุ่มอะน่าจะสี่สิบนาทีครับ ถ้าพี่หลุดผมก็จะหลุด ผมจะหลุดก่อนนะ เอฟ หนึ่ง ตาสุดท้ายบอกกูยังรูดไม่ กูยังรูดไม่มันเลย เสียงเบาเหรอ เดี๋ยวผมปรับแป๊บหนึ่งนะ โอ้ มันแม็กซิมัมแล้วอะครับ ผมต้องปรับตรงไหนวะ เลื่อนในตัวนี้ปะ ผมผมปรับเสียงเพิ่มสุดแล้วอะ มันไม่สามารถดังไปมากกว่านี้ได้ หรือว่าเบา เสียงเกมเบา เดี๋ยวผมเช็คตรงนี้ก่อน ผมผมปรับเสียงเพิ่มสุดแล้วอ่ะ ไม่สามารถดังไปมากกว่านี้ได้ เสียงเกมเบาไปนิดนึง เบา เสียงเกมเบา มันน่าจะเป็นที่ YouTube ละครับ อันนี้นะ น่าจะเป็นที่ YouTube ละ เมื่อกี้มันหลุดไปหกนาทีแล้วนะ อีตัวเนี้ยหลุดไปหกนาทีแล้ว ก็ดีใจแล้วอ่ะ ของผมดังแล้วแต่ของคนอื่นไม่รู้ มันน่าจะเป็นที่ระบบ YouTube ครับ แต่ละเวอร์ชันน่ะ คิดว่านะ นี่หูพี่จะหูผมจะแตก มารอลุ้นเนี่ย ผมรอเล่นไลน์อีร้อยเนี่ยตั้งแต่ตอนบ่ายละ มันก็ยังไม่มาสักทีเลยเนี่ยตอนเนี้ย จนขี้เกียจแล้วนะ นั่งเล่นทั้งวันจริงๆนะวันเนี้ย ปวดหลังเลยอ่ะ รู้รู้สึก ไม่ไม่ใช่รู้สึกมันคือปวดหลังเลยอ่ะ มันยิงหัวเราเข้าเป้าไหวตัวเนี้ย ยิงเข้า อืม สถานการณ์ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ อย่ายิงหัวเข้าด้วยไอ้หนุ่ม อีกสักเม็ดสิ อยากงัดหัววะ เฮ้อ หนุ่ม เฮ้อ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไอ เอ็น จี พอดูแล้ว ไปลงครัวเมื่อกี้ ไอ เอ็น จี อย่างหลอนเลย ไอ เอ็น จี หลอนหนักจัดอ่ะ มันไม่ระเบิดครับไม่คุ้ม เราต้องเอาชัวร์ถ้ามันแลกกันคนนั้นเราเสียเปรียบ โอ้ จริงๆทุกอย่างมันดีหมด เกาะ รถ stat ทุกอย่างดีหมดยกเว้นปืนครับ ดูดิสามนัดอะเด้งหมดเลยอะ ตัวนี้ถ้าไม่ติดเรื่องปืนมันหลอนอะผม จะให้มันอยู่ เอส เอส อาร์ หรือระดับเทพนะฮะระดับ โอ พี แต่มันมันไม่ไหวว่ะปืนแม่งหลอน ปืนแม่งหลอนระยะไกลสุนัขไม่รับประทานเลยตัวเนี้ย เหมือนกันครับทีร้อยก็เหมือนกันสุนัขไม่รับประทานครับ มันทีร้อยอ่ะมันแอบหลอนอยู่แต่ไอตัวนี้แอบหลอนหนักเลยปืนอ่ะระยะไกลคือห้าม ห้ามไปคาดหวังอะไรจากมันเลยอ่ะแต่ถ้าเป็นระยะใกล้กลางโอเคแต่ถ้าไกลจบหมดสิทธิ์ อาร์ จี หลอนตั้งแต่ทัวร์ยันไลท์ ผมไม่กดครับถึงมันต้องมีแต่ผมขออนุญาตไม่เอา อีกสามสิบกว่านาทีใครอยากกดนะผมเชื่อ ผมคืออันดับท้ายๆแน่ๆ คือตอนแรกกำลังลงทัวร์อยู่หมื่นห้าหลุดอ่ะ หมื่นห้าหลุดแสดงว่าหมื่นหกก็ท้ายๆแล้วอ่ะ เออหมื่นหกก็ท้ายๆแล้วเดี๋ยวสักพักก็น่า ไม่ไม่ผมกลัวมันมันไม่มีใครตามผมแล้วผมหลุดเดี่ยวโรนัลโดไม่เอาดีกว่าวะ ผมไม่เสี่ยงนะ เขาว่าไอ้ตัวนี้ต้องทำ ไอ เอส สู้ มี เจ จี ซ้อนก็จริงนะแต่มันก็แอบน่ากลัวอยู่อะ อืมแม่งล่อเครื่องพังเลยวะนั่นไงเห็นปะถ้าเราอยู่ต่อเละครับ เอส ที มันเดินมาพอดีเลย สวัสดีครับหลุดเดียวอีกแล้วไม่หลุดหรอกรอบนี้เราตั้งใจเล่นละ เรามีประสบการณ์เรามีประสบการณ์เห็นปะ เนี่ยถ้าฝืนสู้ต่อยังไงก็เละครับ เฮ้ยแต่ เอฟ วี สี่ศูนย์ศูนย์ห้าแม่ง work ว่ะ ไปเล่นในทัวร์ work เฉย ไม่น่าทำไมคนถึงนิยมเล่นกันอะ อันนี้ผมเอากระสุนวิ่งไวมาแล้วนะ เอา ไอ้เจ็ดตู้ โอ้โหบวบแคมมาแล้วทีมผมอะ โอ้ยพื้น โอ้ยปืนมันปัญญาอ่อนจัดอะกล้าพูดเลย ปัญญาอ่อนจริงปืนมันอะหลอน วิ่งโฉบบันท้าย โดนยิงตูดดีกว่าระเบิดนะครับ สี่ศูนย์ห้าชุดแม่งละพันสามสองคันแม่ง คันหนึ่งแทบแตก ดี พี เอส สามพัน มันเล่นมันดีว่ะเป็นเล่นทัวร์แบบมันมันจริงมันจริงมันจริง ต้องหมั่นมาเช็คนะครับ ถ้ามันขึ้นกรอบสีทองแสดงว่าเรายังได้อยู่แต่ถ้ามันไม่มีกรอบสีทองแสดงว่ายังไม่ได้ ไมเกรนแดกทุกคัน ไม่ไม่ไอหนึ่งสี่ มันหลุดสองรอบติดเลยนะ แล้วผมต้องไปเสียเวลานั่งกดข้อมูลเนี่ยเรียบร้อยเลยแตก เออถ้ามันหลุดอีกรอบเราแยกย้ายเลยดีกว่าครับมัน ระบบมันก็กวนตีนอะ ผมกะว่าจะมาไลฟ์ ไลฟ์เอ่อ ไลฟ์แล้วเล่นในตัวนี้จนจบ แต่ระบบมันกวนตีน ถ้าถ้ามันหลุดอีกรอบเราก็แยกย้ายเลยแล้วกันครับ พอละไม่ไรละ เนี่ยลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ การเจาะเกราะลดลงตามระยะ ค้างอีกทีตอนผมระเบิดแล้วผมต้องกดออกไปกดให้มันรันระบบต่อ มันเสียเวลาผมไหม ถ้ามันเป็นอีกรอบนึงก็แยกย้ายครับผมก็ลงไลฟ์แล้วจบไลฟ์ไปเลย ทั้งเกมทั้งระบบผมจะร้องเออ มันเป็นที่ โอ บี เอส อ่ะ จริงๆตัวนี้นะ ถ้ามันไม่ อาร์ เอ็น จี หลอนอะผมน่าจะได้สองบ้างนานแล้วครับ อืม ระยะไกลกระสุนแม่งย้อยจัดอ่ะ อืมมีสไนอยู่ด้วยดิ เพียบเลยวะ ขอตั้งหลับแป๊บ มุมก็ไม่มี อีทีร้อยมึงไปเล่นอะไรมาเนี่ยไอ้หนุ่มเขาบวกกันยับยับเลยด้านบนน่ะ มันไม่มาช่วยอ่ะมันทำอะไร <laughs> โอ้ยเบื่อ เขายิงกันยับยูยี่ ไปขับรถเล่นเฉย เหลือยี่สิบนาทีอะอย่าให้ stream มันแตกก่อนเลย ปกติไม่ค่อยเจอ ไอ เอ็น จี แต่พอได้เล่น อาร์ เอช เอ็ม ที ดี ครั้งแรกแทบร้อง โอ้ยปวดหลังอะ อาร์ เอ็น จี บอกไม่เคยเจออย่างนั้นเลยจัดไปหนุ่ม เจอไหม สู้ยากอ่ะ คืออยากจะถามว่าเพื่อนผมมันไป เออ โอเค รอบหน้าเล่น safe safe ดีกว่า หลุดเดียวไม่เคยรอดอ่ะ รอบหน้าเรา safe safe ดีกว่า ไปยืน snipe สัก คู่กับทีเดียวแล้วกัน มันต้องเอากระสุนวิ่งไวมาถูกแล้ว ยิงระยะไกลคือแบบกระสุนช้าจัดอะ เลเวลหนึ่งจาก เอ่อสี่สิบ